สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ล็อกเก็ตหลวงพ่อสงฆ์รุ่นแรกนะครับ ปี 2517 นะครับผม นี่ ด้านหน้าจะไม่มีชื่อนะครับ มีแต่รูปหลวงพ่อสงฆ์แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง จะเป็นยันห้านะครับ นี่แล้วก็ตรงกลางเป็นอักขระนะครับ ชื่อจะปรากฏอยู่ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อสงฆ์นะครับผม นี่ เดี๋ยวจะมาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นการลงสีนะครับล็อกเก็ตลงสีนะครับแล้วก็เคลือบเป็นงานสมัยโบราณเลยนะครับ นี่ตรงจีวรนี่จะลงสีเหลืองทับซ้ำไปอีกทีนะครับ นี่ฉากสีฟ้านะครับผมฉากหลัง นี่ body ด้านข้างนะครับ body ด้านข้างจะเป็นเงินนะครับ นี่จะเป็นเงินแกะลายนะครับ นี่ดูง่ายๆเลยนะครับเงินแกะลายนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ส่วนหูนะครับ ห่วงนี่จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่จะปรากฏรอยเชื่อมนะครับ คลาสสิกอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ นี่ดูด้านข้างนะครับเป็นเงินนะครับ ด้านข้างเป็นเงินแกะลายนะครับ นี่คลาสสิกดีนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันห้านะครับ นี่ เป็นยันห้านะครับแล้วก็มีอักขระอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางยันตรงนี้นะครับ นี่ ยันก็มีความค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ คมชัดนะครับ ส่วนฝาหลังนี่ผมดูเป็นอลูมิเนียมนะครับฝาหลัง จะมีความแววอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่มีความคมชัดนะครับ สวยงามนะครับสุดคลาสสิกนะครับ นี่เท่าที่พบเห็นนะครับ ก็จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จะหาค่อนข้างยากเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่ แต่ราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงมากนะครับ ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ แท้ทันหลวงพ่อสงฆ์นะครับปลุกเสก พุทธคุณแคล้วคลาดนะครับ เมตตานะครับ ชัดเจนนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ